วันนี้เราอยู่กับแมปซ่อนแอบกัน เราจะมาทำอะไรในแมปซ่อนแอบ
ก็มันก็บอกอยู่แล้วนะว่าคือเกมซ่อนแอบ
เราจะมาเล่นซ่อนหากันในแมปซ่อนแอบนะครับ
น่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้บอก
ใช่มอ
แต่อยู่ที่ได้เป็นคนแอบอีกแล้ว
ไม่บอกครับ ตำแหน่งนี้คือความลับครับ
ว้ายอุ้ยทำไมเวลามันจะหมดเร็วจังนอยเป็นรู้ได้ไหมเนี่ย ไอวิทวิวรู้สึกว่าตรงนี้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เลยน่าจะโดนแล้วแหละเฮ้ยพี่ยูเป็นคนซ่อน
ที่ที่แอบอยู่ก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ครับ
ก็ผมก็ไม่ค่อยเนียนครับเพราะเวลาน้อยเกินหนีไม่ทันที่แอบไม่ทันนี่จะเลือกเปลี่ยนไปอย่างอื่นก็ไม่ได้ไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรได้บ้าง
ครับ
เฮ้ย2 นาทีโดยประมาณตอนนี้คือแบบเขาแข่งกันเดินก้าวเยอะๆแต่นี่ไม่ขอแข่งแล้วกันขอเป็นผู้แอบกันเงียบๆพอ
ใช่ ไม่อยากวิ่งไปวิ่งมาครับ มันเสี่ยงครับ
นะครับขอประมาณ5 วิสุดท้ายพอ10 วินี่น่าจะเสี่ยง5 วิน่าจะพอดีอยู่คือคนที่หานี่ก็ฟันแบบไม่สนโลกเลยนะ
ฟันทุกสิ่งทุกอย่างที่ฟันได้ครับ
อุ้ยเหลืออยู่3 คนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยบอกทีว่าพี่เจอหนูไหมตอนนี้
ยังไม่เจอ
อ๋อก็ว่าอยู่ที่มันเสียงอะไร
เจอแล้ว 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 เจอแล้ว
แถวนี้แหละดูทรง อาจจะชั้นบนไม่ก็ชั้นล่าง
เฮ้ย อยู่ชั้นล่าง
แล้วโอ้โหปีนได้ขนาดนี้สุดยอดเฮ้ยเหลือพี่คนเดียวพี่อยู่ใบหน่อยเหลือ30 วิเองอะชั้นล่าง
เป็นสิ่งที่หาง่ายมาก
ชั้นล่างหรือชั้นบน
อยู่ชั้นล่าง
ตรงไหนอะ
เดี๋ยวจะออกไปประมาณ10ไม่เอาดีกว่า สัก5วิดีกว่า รู้สึกว่าชีวิตไม่ค่อยปลอดภัย
เกิน
8 7 6
5ละ
5
เฮ้ย เนียนเกิน เนียนเกิน
ก่อนนะ สรุปคือที่ไหนอะมอใช่ไหม
ไม่นะ
เรียบร้อย
น้องเป็นคนหาเรียบร้อยโอ้ยจะเจอสักคนไหมเนี่ยแต่คิดว่าเราจะมีคนป่าอะไรแบบดูดีดูดีซ้ายขวาอย่างเงี้ย ไปไหนไปไหนแล้ววะ
โอ้ตุบตับตุบตับน่ากลัวว่ะ
เจอแล้วเร็วฟันฟันทำไมไม่ฟันอ่ะ เอ้ย น้อยอ่ะ ไปหาที่อยู่อาศัยของเรากันค่ะทุกคนปิ้วตรงนี้แล้วกันแต่ก็โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเปลี่ยนด่วน
มันเอาปืนไล่ยิงเลยอะมาถึงอะ
ตอนนี้เราเนียนมากค่ะแต่ดูเหมือนน่าจะต้องเปลี่ยนที่หรือเปล่ารอให้เขาไปก่อนพ้นสายตาปุ๊บเดี๋ยวกระดุกกระดิกเลย
แต่เขาเหมือนจะวิ่งเข้ามาว่ะ
เขาฟันแบบไม่สนหน้าสนหลังเขาไม่สนโลกเลย
กระโดดดิ
ไม่กระโดด
ไม่ได้ดิไม่ได้ดิ
โอ้เขาอยู่ไกลมากอยู่ไกลมาก
โอ้โห
ไม่อะ
โดนตี
แล้วหนีทันไหม
ทันอยู่เปลี่ยนทันอยู่
ตอนนี้ยังเนียนอยู่โอ้ยมีคนมาแอบแอบตรงนี้ของคนเนี่ยโอ้ ตุบตับจะดุกตุบตับ เฮ้ยคนนี้ทำไมมันโดนเจอง่าย
โอเค เนียนอยู่เนียนอยู่เนียนอยู่
กางเกงแดงทำไมมันโดนหาง่ายจัง
เมื่อกี้พี่ไปรั้วอยู่กับใครไม่รู้อีกคนหนึ่งที่ไปรั้วเหมือนกัน
อยู่แถวเต็นท์ส้มไหม
ใช่
หนูอยู่แถวนั้นแหละเนียนอยู่
แล้วรั้วอะไรมาวิ่งแถวนี้ไปไกล
เราจะไม่บอกแต่ก็บอกซะละอุ้ยรอบนี้ขอเนียนๆเถอะขออยู่นิ่งๆขอไม่โดนบ้างเถอะ ไง ทำไงดีนะ
ๆรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่แต่เกือบตุย
อุ้ยมีรั้วด้วย
มีทั้งก้อนหินก้อนหินทั้งรั้ว
มีรั้วขึ้นข้างบนเอือ โดนได้เรียบร้อย
เมื่อกี้น่าจะเป็นหญ้าที่เป็นพี่และที่โดนน่ะน่าจะเป็นพี่ที่เป็นหญ้า
เมื่อกี้เห็นไหมโอ๊ยเมื่อกี้มีคนตอนนี้มีคนเป็นรั้วอยู่ข้างบ้าน
สถานการณ์โดยรวมตอนนี้ก็ พี่โดนสองรอบพี่หนีสองรอบถ้าโดนฟันอีกทีน่าจะตุยอ่ะ
ตอนนี้ตัวเองน่าเป็นห่วงมาก
ใครอ่ะที่เป็นรั้วอยู่ข้างล่างอ่ะ
I'm not good at seeker ฉันไม่ชอบเหรอ
ไม่รู้แต่ใครเป็นรั้วไม่รู้อ่ะโดนไล่ตีอยู่อ่ะ
ฉันไม่รู้ ฉัน รู้ดีเวลาเป็นคนหาเหรอ5 วิก็วิ่งสิครับรออะไร
วิ่งครับวิ่งครับ
วิ่ง
เป็นก้อนหินใช่ไหมเราอ่ะ
ดูเป็นหญ้า
เอาเหรอเป็นหญ้าเหมือนกัน
อยู่ข้าง เตาไม้ใหญ่ๆ โอเคทุกคน
โอเค วันนี้พอละ <laughs> บาย
บ๊ายบายเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวไว้แบบครั้งหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเอาเกมอะไรมาเล่น